ศึกเจ้านักกิน season สอง นอกจากการแข่งขันกินที่ดุเด็ดเผ็ดมันในซีซั่นสองนี้แล้วเหล่านักกินยังมีโอกาสได้เปิดประสบการณ์ทำกิจกรรมอะไรหลายๆอย่างที่พวกเขาไม่เคยทำแต่มีกิจกรรมอย่างหนึ่งที่ทุกคนพูดกันว่าเป็นที่สุดของความแปลกใหม่ในชีวิตของพวกเขาจะเป็นอะไรนั้นไปติดตามชมกันได้เลยครับ
เทปเดิน กล้อง action
ศึกเจ้านักกินโปรดักชั่นภูมิใจเสนอ ศึกรักเจ้านักกิน กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในโลกแห่งการกินจุมีอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่รุ่งเรืองอยู่สองเมืองได้แก่เมืองหิว และเมืองโหยซึ่งต่างก็เป็นอาณาจักรที่อุดมสมบูรณ์และประชากรกินจุกันทั้งสิ้น วันหนึ่งผู้ปกครองทั้งสองเมืองได้ออกเดินทางพร้อมกับข้าทาสบริวารเพื่อเดินทางท่องเที่ยวเสาะหาวัตถุดิบใหม่ๆมาทำอาหาร ในระหว่างที่เดินทางอยู่นั้นทั้งสองเมืองก็ได้หยุดพักเหนื่อยที่พลับพลาชายป่า
เมื่อยไหมจ๊ะแม่นาง
นิดหน่อยค่ะเสด็จพี่
เจ้ามานวดให้แม่นางสิ
เพคะ
จู่ๆก็มีกลิ่นหอมตลบอบอวนลอยฟุ้งมาเตะจมูกพวกเขา
เสด็จพี่เพคะ ได้กลิ่นอะไรไหมเพคะ มันช่างเป็นกลิ่นอาหารอะไรที่หอมหวนเช่นนี้ น้องไม่เคยได้กลิ่นอาหารแบบนี้มาก่อนเลยเพคะ
อือหือ กลิ่นนี้มันช่างน่าพิศวงซะจริงๆเลย
ไม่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 มันไอ ไอ้นี่ตอนต้นท้ายอ่ะไม่ใช่ว่านิ่งๆไม่ใช่นิ่งๆขยับหน่อยมันมีลมหน่อยเออ มีลมก็อย่างนี้ ไม่มีลมนิ่งมีลมเออเดี๋ยวอย่างนี้ดูดู mark อะไรให้ดีทุกอย่างดีแล้วนะมาทุกอย่างดีแล้ว action
โอ้โห กลิ่นนี้ ช่างพิศวงยิ่งนักสมแล้วที่เราเดินทางมาไกลกันแสนไกล ผ่านป่าผ่านอะไรมากันเยอะ มานั่งพักที่นี่ มาร์ท จงไปนำของสิ่งนี้มาให้ข้าทั้งสองได้กินเถิด
พระพุทธเจ้าค่ะ
ไม่ใช่แค่เมืองโหยเท่านั้นที่ได้กลิ่นหอมของอาหารอันไม่ทราบที่มาทางด้านเมืองหิวเองก็ได้กลิ่นเช่นเดียวกัน
นี่มันกลิ่นอะไรอ่ะ ช่างหอมเย้ายวนกระเพาะเสียเหลือเกิน
โอ้ยตาย เขาจะไม่เซ็นสัญญาก็อย่างนี้แหละก็เล่นให้มันคมๆพี่ฮาร์ดคือเมื่อกี้ผมดูอยู่ใช่ไหมพี่ตอนที่พี่พูดว่ากินมันช่างหอมเย้ายวนเหลือเกินใช่ไหมฮะ มันมันไม่ได้หายใจแบบว่า รู้สึกอะ
ต้องต้องไงครับ
แต่ไปเถียงซะแล้วเล่นเถียงซะแล้วคือฟังก่อนสิเออแล้วก็พี่มดพูดเบามากนะบูมเขาไม่นี่นะเขาไม่ไหวนะไอ้นี่ดีแล้วยืนเฉยๆไม่มีอะไรแต่คือต้องให้มีความอินนิ่งแบบสูตรอาหารอ่ะ มันช่างเย้ายวนเหลือเกินก็ ไหนลองสิพร้อมๆกันหนึ่งสองสาม ทำทำไมทำ อยากทำด้วยไหมอ่ะทำก็ได้อ่ะหนึ่งสองสาม อ่ะโอเคโอเคเสียงดังๆนะพี่มดนะนี่ก็นี่นิดนึงอันนี้นวดหน่อยนวดนวดอ่ะโอเคมาพร้อมพร้อมจะเข้าตรงนี้เลยสามสองหนึ่งหายใจพร้อมกันเลย สามสองหนึ่ง
กินอะไรเนี่ย ช่างเย้ายวนกระเพาะเสียเหลือเกิน
ใช่ไหมคะน้องก็หอมมากอยากจะกินแล้วค่ะ
ท่านอมาตย์ให้เจ้าไปเอาอาหารให้ข้าที
พะยะค่ะ
ที่แท้ที่มาของกลิ่นหอมที่ล่องลอยไปก็มาจากพรานหนุ่มสองคนที่กำลังย่างไก่ป่าอยู่นั่นเอง
สวัสดีน้องชาย
ครับพี่ชาย
ไก่พวกเจ้าหอมมากเลยอ่ะข้าขอแบ่งไก่จากพวกเจ้าสักนิดสักหน่อยไปถวายพระราชาในเมืองได้ไหม
เมืองของข้าก็ขอแบ่งเช่นกันครับ
แล้วเราจะกินพอ
ให้คนละครึ่งตัวก็น่าจะพอนะ
ก็ได้แต่ข้าให้ได้แค่คนละครึ่งตัวนะ
โอ้ได้ได้ได้ มาก
เอาไปครับพี่ชาย
ครึ่งตัวครับ
ครับครับผม
โอ้โหอันนี้แล้วกินที่ข้าได้กินอ้าว กินเยอะๆนะน้อง
อร่อยมากค่ะพี่อยากได้กินอีกค่ะ
ฟินอีกน้อง
ฟินสุดๆแล้วค่ะโอ้ยอยากกินอีกค่ะพี่
ได้เลยท่านอมาตย์ไปเอาเพิ่มไหมข้าอีก
ไม่ใช่แค่เมืองหิวที่ถูกใจอาหารชนิดนี้เมืองโหยก็ต้องการกินมันอีกเช่นเดียวกัน
มาเราจงไปนำอาหารสิ่งนี้มาให้ข้าเยอะๆเอามาให้พวกเรากินให้จุใจเลยมา ไป
เจ้าค่ะ ไอ้น้องชายพระราชาของข้าต้องการไก่เพิ่ม
เมืองของข้าขอไก่แบ่งเจ้าอีกสักนิดสักหน่อยนะ
ด้วยความอร่อยและความกินจุเป็นทุนเดิมของคนทั้งสองอาณาจักรจึงได้กินไม่อิ่มและต้องการกินอีกมากๆแต่คราวนี้นายพรานทั้งสองกลับปฏิเสธที่จะแบ่งให้
เฮ้ยไม่แบ่งแล้วถ้าแบ่งข้ากินไม่อิ่มมาดิ
ท่านอมาตย์ไม่มาสักทีเนี่ยข้าหิวแล้วเนี่ยนี่ทำไมไปนานจัง
ข้าว่ามันมีพิรุธอะไรบางอย่างแล้วแม่นางเอ๋ย ไปข้าจะพาไปตามอมาตย์
เมื่อทั้งสองเมืองมาถึงก็พบว่าคนของพวกเขาได้ถูกสังหารเป็นศพไปแล้ว จึงได้สั่งให้นักรบของพวกเขาจัดการกับนายพรานเสีย ซึ่งนักรบของทั้งสองเมืองสามารถจัดการนายพรานได้อย่างไม่ยากเย็น
ไก่นี้ต้องเป็นของข้าเท่านั้น
ไม่ต้องเป็นของข้าทหารจัดการ
งั้นต้องใช้กำลังกันหน่อยแล้ว
แม้จะจัดการนายพรานลงได้แต่พวกเขาก็ไม่ยอมแบ่งอาหารกันเองจึงได้เกิดการต่อสู้กันอีกครั้งโดยความที่ต้องการครอบครองอาหารไว้เองทั้งหมด ด้วยความเป็นห่วงว่าทุกคนจะเอาชีวิตมาจบลงแค่เพียงเพราะไก่ป่ารุกขเทวดาก็ปรากฏตัวขึ้นเพื่อห้ามศึกนี้
หยุด หยุด ถอยออกไป นี่พวกเจ้าทำอะไรกันจะมาสู้กันจะมาฟันกันทำไมเพื่อไก่สองตัวแค่นี้เนี่ยนะ นี่เจ้าเป็นนักกินหรือเปล่า
เป็น
แล้วเจ้าเป็นนักกินจุหรือเปล่า
ใช่
ในเมื่อพวกเราเป็นนักกินจุก็ส่งตัวแทนมาข้างละหนึ่งคนใครกินได้มากกว่ากัน ก็เอาไก่ไป ตกลงไหม
ตกลง
เออ ก็แค่นี้เอง
ได้ชมทั้งหมดของที่สุดจากศึกเจ้านักกินซีซั่นสองกันไปแล้วในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ศึกเจ้านักกินก็ยังคงยืนหยัดในการส่งเสริมวงการอาหารและจัดการแข่งขันกินต่อตลอดทั้งปีให้ผู้ชมได้สนุกและลุ้นไปกับการแข่งขันกินแต่ในปีนี้จะมีความเปลี่ยนแปลงแปลกใหม่หรือสนุกสนานขึ้นอย่างไรขอให้ติดตามชมกันนะครับและถ้าหากไม่อยากพลาดข่าวสารหรือดูคลิปต่างๆจากรายการก็กดติดตามทั้ง Facebook และ YouTube ศึกเจ้านักกินไว้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีปีใหม่อีกครั้งครับ